อ่ะสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนสวัสดีในวัน ที่ไม่อยากจะดูจอเลยใช่ไหม <laughs>
<chuckles>
เช้านี้พี่แกเล่นลากบวกไปซัดโอ้โห ตื่นขึ้นมานี่บวกไป สูงสุดที่บวกวันนี้คือ สิบสามจุดหกห้า จุดอะ
อืม
ลากลงลึกสุด ยี่สิบเก้าจุดห้า จุด นะ ประเภท เช้าเขียวแรงบ่ายแดงเดือด
<chuckles>
เริ่มเริ่มแดงแต่ก่อนก่อนเที่ยงวันนี้วันนี้จังว่าติดงานยุ่งอยู่ก็เห็นใน จอมือถือแวบๆตอนเช้าตอนขับรถมันบวกอยู่
ใช่ครับ
ตอนพักเที่ยงอ้าวเฮ้ยจากบวกลากเป็นลบ แล้วบ่ายทิ้งแท่งแดงแรงเลยเอ้ามาเรามาดูสถานการณ์ตลาดตอนนี้วันนี้วันที่สิบหกมิถุนายนนะ
ครับ
สิบหกมิถุนายนก็เป็นวันสำหรับนักลงทุนทั้งสองประเภท
อืม
ครับไม่ว่าจะ
<chuckles> รู้เลย <chuckles>
<laughs> เออนะมังกรฟ้าก็ลงลุ้นกันวันนี้โอเคไหมนะ
อ่าครับ วันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีบ้างเนาะ <chuckles>
เออก็จะมีทั้งเศรษฐีมีทั้งเออนะอย่าจบกันอยู่ในตลาดหุ้นบ้างตลาดคริปโตบ้างตอนนี้นะครับ
อืมอย่าจบ <chuckles>
ในขณะนี้เวลาอยู่ที่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะของวันที่สิบหกตลาดยังไม่ปิด
ครับ อืม
เราอัดคลิปกันตอนนี้ก่อนตลาดปิดนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพอดีมีภารกิจต้องไปกันต่อนะครับ
อ่าครับ วันนี้ก็อาจจะได้เห็นพวกเราโดนหมอเข็มจิ้ม <chuckles>
ครับมาดูสดๆบรรยากาศตอนนี้ตลาดตอนนี้นะครับ
โอเคครับ
นะเซ็ตตอนนี้เห็นไหม สภาพเขาก็เป็นแบบนี้คือเมื่อวานเนี่ยเขา มี bearish engulfing มาเล็กๆมาก่อนนะเพราะเขียวเล็กอาจจะนับเป็น
ครับ
bearish engulfing ก็ไม่เชิงเพราะเขียวเมื่อเมื่อวัน ไหนวัน อังคารใช่ไหม
ใช่ครับ
เขียวเล็กเขียวเล็กไม่ได้เขียวใหญ่มากแต่เมื่อวานเขียวแดงใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ วันนี้ เปิดกระโดดบวกแล้วลากแท่งแดงมายาวเหยียดมาลงมาเลยนะครับในขณะนี้บวกวอลลุ่มเทขายกระหน่ำเข้ามาด้วย
<chuckles>
อันนี้ไม่ได้ตามข่งตามข่าวเมื่อคืนนี้จริงๆทั้งดาวโจนส์ดาวเลยก็บวกแล้วนะ
ก็ถ้าตามข่าวก็เฟดนั่นแหละครับ
อ่าคือดาวโจนส์บวกแล้วก็เฟดหลังจากเฟดประกาศขึ้นดอกเบี้ยไปเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
จุดห้า คือนักลงทุนเขาคาดให้ขึ้นจุดเจ็ดห้าว่าแรงๆมันถึงจะเอาเงินเฟ้ออยู่ไง พอเฟดขึ้นจริงก็หุ้นที่อเมริกาก็บวกจริงบวกสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์เมื่อคืนน่ะดาวโจนส์นะฮะ
อืม
อืม พอวันนี้อยู่ๆไม่รู้ เปิดตลาดแล้วก็บวกด้วยใช่ไหมพอบ่ายๆเหมือนจะพลันได้คิดมั้งว่าเอ๊ะกูว่าจุดเจ็ดห้าของเฟดก็น่าจะเอาไม่อยู่ท่าทาง
ใช่ครับ <chuckles> ไม่รู้ด้วยเหตุผลกลใดนะครับ พวกเราก็ไม่ได้มีเวลาตาม
เออนะก็เลยลากเป็นแท่งแดงยาวเหยียดแบบนี้นะครับบวกกับวอลลุ่มด้วยในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า
อืม
สภาพตลาดยังเป็นอย่างที่เราเคยบอกน่ากลัวและที่สำคัญนะครับดูนะครับตอนนี้
อา
โลนี้เรียบร้อยครับไม่ใช่หลุดธรรมดานะครับโลพันห้าร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับ เป็นการหลุดแบบหลุดลุ่ยด้วย
<chuckles>
หลุดยับเยินหลุดไปถึงโลไหนตอนนี้กำลังจะไป test low นี้แล้วครับ ใกล้ test low นี้แล้ว low ที่ประมาณแถวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่งเป็น low นี้เป็น low ที่ถ้าหลุดจะปิด gap นี้มีสิทธิ์ปิด gap ตัวนี้ได้เลย พอปิด gap นี้จะลงไปหาประมาณโซนนี้เลย ก็คือโซนประมาณสักพันห้าร้อยต้นๆ
โอ้โฮ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ประมาณนี้โซนนี้ครับ
อื้อฮือ สยองเลยนะนั่นน่ะ <chuckles>
อ่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ต้นๆ นั่นแปลว่า สถานีต่อไปอาจหมายถึง หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างที่พี่กวีแกเคยวิเคราะห์ไว้เลยแหละครับ
โอ้โฮ ใคร
อ่าครับมีโอกาส
ใครยังไม่เข้าก็เตรียมช้อนกันไว้เลยนะครับ
นะเพราะในจังหวะแบบนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าอย่างที่เราเตือนกันมาสองสี่ห้าคลิปสิบเกือบสิบคลิปหลังนะครับบอกว่านั่งทับมือช่วงนี้นั่งทับมือ
ใช่ครับ
พยายามอดทนกันไว้นิดหน่อยอย่าอย่าพึ่งนะจริงๆแต่ว่าถ้าจะเข้าเล่นเล่นสั้นๆได้เป็นบางหุ้นบางจังหวะแต่มีเล่นไม่มีมีนะครับแต่ว่าต้องแม่นยำนะ
<clears throat> อืม อืม
แม่นยำเอาไว้ไม่ได้เดาแม่นนะอ่านวิเคราะห์กราฟแม่นนะถูกไหม งานนี้ถามจากแม่น้ำหนึ่งน้ำสองไม่ได้นะ ต้องใช้ความรู้ดูเป็นหลักเลยละพี่ใช่ไหม
<laughs> ครับ
อ่ะทีนี้เรามาดูว่าสถานการณ์ที่เช้าเขียวแรงบ่ายมันแดงเดือดแบบนี้ หุ้นไหน หลุดโลควรต้องคัดรุ่นหุ้นไหนยังได้ลุ้นถือต่อยื้อนี้ไหมนะครับ
อืม ใช่ครับ ก็
อ้าว
ก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืม
ครับกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
อ่านะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับมา
อา
เรามาดูตัวแรกกันเลยครับสนสนใจตัวไหนกันมาบ้างมาเลยครับ
อา ตัวแรกครับ ที เอ็น พี ซี ครับ
ที เอ็น พี ซี นะ ที เอ็น พีซี
อา
ดูสิครับว่าสถานการณ์เขาเนี่ย เป็นยังไงล่ะนะครับ
ตัวนี้ดูไม่บ่อยแต่ดูกันเรื่อยๆนะครับ
อ่า ที เอ็น พี ซี จริงๆเนี่ย ชุดนี้เขาลงมาเกือบจะปิดแก็ปนะ ชุดนี้ ลงมาเปิดทีแก็ปสองธรรมที่ผ่านมาเปิดกระโดดลงมาเลยจากนั้นก็มากองใกล้ๆแก็ปนี่แหละเมื่อเช้าจริงๆเนี่ย เขาขึ้นไป เรียกว่า จะขึ้นไปปิดแก็ปกลับเลยอ่ะขึ้นไปถึง สองจุดเก้าหก เลยนะครับเมื่อเช้านี้
อื้อฮือ
แล้วแฟต้ากลับลงมาเป็นเนี่ยเหลือแต่ไส้ใหญ่นะ
ไส้ได้แบบ
มาเป็นกระสือเลยเหมือนกันนี่
<laughs>
<laughs> ทิ้งไส้ยาวเหยียดข้างบนเลย
<laughs> กระสือยังมีปอดมีอะไรอันนี้ยิ่งกว่าอีก <laughs>
งั้นเนี่ย เออนะทิ้งแล้วกลับมาเป็นราคาปิดที่ราคาเปิดนะครับแต่เปิดยังเป็นบวกอยู่แค่นั้นเองนะครับสำหรับ ที เอ็น พี ซี ชุดนี้ ที เอ็น พี ซี จริงๆแล้ว ก็ใกล้แล้วนะใกล้จะหลุดโลเต็มที่เหมือนกันถ้าโลก็ปิดแก็ปเนี่ยก็คือเกือบจะลงไปปิดแก็ปอะตอนนี้นะครับเมื่อวานลงไปพักที่แก็ปก็ สองจุดหกหก เลยนะ แล้ววันนี้เด้งกลับเป็นการเด้งจากแก็ป งั้นเช็ค time frame ย่อยให้ละเอียดมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ขอดูสักหกสิบนาทีก่อนนะครับหกสิบนาทีเนี่ย ลักษณะโซนหกสิบนาทีทิ้งลงมานะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ พยายามจะดิ้นรนกลับตัวในหกสิบนาทีแต่ยังกลับไม่ได้แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมา test low อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เด้งกลับได้อีกครั้งหนึ่ง ลุ้นกันว่าเย็นนี้เย็นนี้ถ้าสวยของ time frame นี้นะครับเย็นนี้ควรจะไปยืนนะครับ ผมจะไม่ยุ่งกับไส้ สองจุดเก้าหก ว่ามันไปไม่ถึงแน่เอาแค่ประมาณ สอง จุดสัก สองจุดแปดหก สองจุดแปดแปด ประมาณนี้นะถ้ามันยืนตรงนี้ได้ ก็เป็น price action ที่เตรียมกลับตัวใน time frame ชั่วโมงได้เลยสำหรับของ ที เอ็น พี ซี ครับ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าในขณะนี้นะครับก็ time frame day ก็ปริ่มๆนะครับที่จะหลุด low แล้วล่ะนะครับเพราะว่าถ้าปิด gap ไม่ไม่สวยแล้วนะ รับ ที เอ็น พี ซี ครับ
อืม
ตัวต่อมาเลยครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับ อ้าว ทาคุนิครับ ขวัญใจเรา
ทาคูนินะครับทาคูนินะครับ
อ่า
ทาคูนิหรือว่าทาคูนินะ
ท้าคูนี่
เออทาคูนิใช่ไหม
<laughs> อันนี้ อันนี้วอน วอนเท้า
เออ ทาคูนินะครับ ทาคูนิขณะนี้หลุด อี เอ็ม เอ สิ้นสิบวันลงมาใช่ไหม ก็ลงมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบแล้วในขณะนี้นะครับ
<laughs> อืม
ถามว่า low ที่ควรเป็นก็คือของเขาแนว gap แหละครับก็จริงๆก็ไม่ควรจะหลุดตรงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะ ตอนนี้มาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ใกล้จะหลุดแล้วนะใกล้จะหลุดเต็มที่แต่ถามว่าพอหลุดจริงๆหลุดโซนนี้ลงมาหลุดโซนประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เจ็ดหก ก็เริ่มไม่สวยนะ ต้องบอกจะเริ่มไม่สวยแล้วถ้าคุณนี้ถ้าหลุดตรงนั้นนะ
ครับ
อ่าบางที อย่างเสียป๋องวัชระแก้วสว่างเคยบอกว่า บางทีเราไม่ไปดู time frame day อย่างเดียวไม่ได้นะ ถ้ากราฟระยะสั้นมันเสียเสียทรงเนี่ยก็ควรต้อง cut ก่อนเช่น
อืม
time frame ชั่วโมงเสียทรงก็ cut เลยนะ
ใช่ครับ
นะครับในยิ่งตลาดแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องร้อยมันหลุด low ขนาดนั้นนะ save เงินสดกันดีกว่าไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ time frame ชั่วโมงในขณะนี้ก็คลานคลานอยู่กรอบล่างเพราะฉะนั้นถ้าหลุดกรอบนี้แหละครับกรอบประมาณแถวๆเท่าเนี่ย time frame ชั่วโมงดูแล้ว หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดแปด ลงมานี่ก็ควรปล่อยของได้แล้วนะ สำหรับทากุนิครับ ใกล้มากใกล้มากนะครับใกล้ที่จะหลุดมากๆแล้ววันนี้
อืม
ขณะที่เราเริ่มคุยมายี่สิบเอ็ดจุดตอนนี้ก็ไปไหลกลับมาที่ยี่สิบห้าจุดอีกแล้วครับตอนนี้
อ่ะ ก็ ทรงๆ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็แก๊งสี่โมงน่าจะทำงานแล้วแหละ ผมว่านะ
ก็ใกล้ถึงเวลาแก๊งสี่โมงแต่แก๊งสี่โมงจะทำงานในทรงไหนเนี่ยต้องมาดูนะ
ก็ อ่าครับ
แก๊งสี่โมงทำงานได้สองรูปแบบนะ
ก็
ก็คือบุกบุกจู่โจมขึ้นกับกระชากลงจังหวะนี้นะครับ
วันนี้ เดี๋ยววัน วันนี้เราจะมีสองคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวพอดีเรามีภารกิจต้องไป ไปหาคุณหมอกันแล้วเดี๋ยวพอไปหาคุณหมอรักษาตัวอะไรกันเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันให้อีกคลิปหนึ่งนะ ก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ
อืม ครับอืมอ่ะ
อ่ะ
อ่ะต่อมาครับ
โอเคครับ ตัวต่อไปครับ เอเชียนครับ
เอเชียนนะครับเอเชียนครับเอเชียนอ่านะครับ อ้าวเอเชียนนะครับ เอเชียนเนี่ยหลังจากชุดนี้ดูนะครับ เขาเคลื่อนที่เป็นลักษณะของ sideway ในกรอบนี้นะครับ ขึ้นไปทำ
อืม
high ย่อลงมาไม่หลุด low ขึ้นไปทำ high ย่อลงมาอีกแล้วรอบนี้ หลังจากรอบนี้ไปทำ high ที่ก็คือไป test high เดิมประมาณแถวๆ สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด
อืม
แล้วไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านก็พักตัวลงมางั้นการพักรอบนี้ของเอเชียนนะครับ ถ้าพักแล้วนะครับไม่หลุด stop loss เนี่ยหลุดของที่ก่อนเข้ามาเนี่ย
อ่ะ สิบหก
ชุดนี้นะครับประมาณโซนสักเนี่ยเนี่ยย่ำย่ำประมาณ
จุดหนึ่งแถวๆนี้ สิบ
สิบหกจุดหนึ่ง นะประมาณนี้ ถ้าไม่หลุดชุดนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะกลับไป test high ข้างบนได้อีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ สิบหกจุดเจ็ด นะครับ
อือฮึ
อ่า สิบหกจุดเจ็ด ละอ่าควรชุดนี้รอดูอาการอีกสักวันว่าเขาจะย่อต่อลงมาอีกหน่อยไหมให้ดีก็ลงมาสักโซนประมาณตั้งแต่ สิบหกจุดสี่ สิบหกจุดสาม ประมาณนั้นฮะกำลังสวยนะครับ
อืม
หรือถ้าเปิดมาเริ่มมีอาการจะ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 บวกกลับตรงนี้นะครับมีอาการจะบวกกลับตรงนี้ก็ก็พอเสี่ยงเข้าได้เพราะว่ามันไม่ได้ไกลจาก stop loss มากนะครับคืออาจจะต้องเล่นเป็นเหมือนกับ sideway ในกรอบก่อนนะใกล้แนวต้านขายลงมาใกล้แนวรับก็รับครับ
ครับ
สำหรับของเอเชียนนะครับ volume แม้ว่าแท่งแดงจะใหญ่แต่ volume ไม่ได้ใหญ่มากนะ volume ก็น้อยลงก็ก็ไม่ค่อยน่ากลัวมากนะ
อืม
ส่วนภาคของชุดที่เป็น indicator ก็ส่งสัญญาณนะครับ time frame day ดูอาการจะส่งสัญญาณจะเป็น divergence เหมือนกันนะใน time frame day ครับมีสัญญาณจะเป็น bearish divergence อยู่ก็ก็ระมัดระวังอาจจะมีการพักตัวในช่วงนี้ได้ครับสำหรับเอเชียนซึ่งการพักตัวถ้าดูพฤติกรรมในอดีตไหมเขาทำ high ไม่ได้เนี่ยเขาลงมาพักเนี่ยพักมาเล่นกรอบล่างอยู่สักโซนกี่วันครับเนี่ยลงมาเนี่ย
โอ้โฮ หลายวัน <chuckles>
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนห้าแล้วค่อยมาออกวันที่เท่าไหร่สิบสี่เดือนหกก็ประมาณเดือนนึงอะ
เดือนหนึ่งแล้วอะ <chuckles>
เกือบเดือนนึงอะเขาพักสังเกตพฤติกรรมแบบนี้บางถ้าเราจะจับตรงนี้ก็ได้นะแต่ว่าอดทนถือไปสักเดือนถึงจะได้กำไรกลับมาครับ
อืม ครับ
สำหรับเอเชียนนะครับเช็ค time frame ชั่วโมงมีโอกาสลุ้นฟื้นตรงฟื้นตัวไหมนะครับก็ยังถ้าเห็น pattern กราฟแบบนี้แปลว่าอะไรยังไม่พาไม่ไม่จบขาพักตัว time frame ชั่วโมงนะยังตอนนี้นะครับในขณะเดียวกันส่วนของฝั่งของ
อืม
indicator divergence ก็ก็จะดีดได้บ้างดีดขึ้นแล้วเพื่อลงนะมีโอกาสดีดขึ้นลงใน time frame ชั่วโมงได้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ติดดอยถ้าเขาดีดขึ้นไปชนแนวต้านที่มันเนี่ยทำให้มันดีดขึ้นมาสักสิบเจ็ดบาทประมาณนี้ตานแรกอะ
ดีดเพื่อลง <chuckles> ก้ระโดดออก
ทำถ้าไม่ผ่านก็คัดสักรอบหนึ่งก่อนแล้วก็มารับที่ต่ำใหม่ทีครับ
อืม กระโดดออกสักไม้หนึ่งอะ
เออ
อืม
ต้องต้องเล่นแบบนี้ไปก่อนในช่วงนี้ครับนะ
อา
ไปก็ไหลเลยนะไปยี่หกแล้วตอนนี้
ครับ <chuckles> ไหลเรื่อยเลยตอนนี้ <chuckles>
เออนะเอาตัวต่อมาครับ
อะ ต่อมาครับ สาวงามของเราครับ เอ๊ะจะเรียกว่าสาวงามดีไหมเนี่ย
ครับ
ต้องช่วงนี้ดู ดู เขาดูเนื้อหอมอยู่นะอาจารย์
ครับ
อ่า กันกุลครับ
ใช่ครับ กันกุลนะครับกันกุลนะอ่ะกันกุลนะกันกุลจริงๆหลังจากเป็นโซนขาขึ้นชุดนี้แล้วก็พักตัวลงมาเนี่ยนะครับการพักรอบนี้ชุดโซนนี้คลื่นย่อยชุดนี้ยังไม่จบขาลงแล้วที่สำคัญคือเริ่มมีอาการหลุด
อา
higher low ชุดนี้แล้วแต่การพักตัว
อืม
volume ไม่ได้แรงมากนะเพราะฉะนั้นกันกุลโซนนี้ถ้าเข้าไปได้ไหมพอได้นะครับชุดของ stop loss ของเขาจริงๆควรจะอยู่ตรงนี้ครับ base นี้ครับ
ครับ
ประมาณ ห้าจุดสอง ครับ base นี้ครับ ใกล้ stop loss พอรับได้ครับ ห้าจุดสอง ครับ ลักษณะการเทขายก็ volume ไม่แรงอะไรครับสำหรับกันกุลนะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับคนที่ติดดอยช่วงนี้ก็ ถ้ายังไม่ได้ cut ตั้งแต่ตอนโซนเนี้ย ประมาณ ห้าจุดห้าห้า ประมาณนี้ถ้าไม่ได้ cut ตรง ห้าจุดห้าศูนย์ นะ
อืม
นี้ก็อาจจะรอให้เขาว่าเขารอลุ้นเด้งตรงเนี้ยเด้งตรงโซนประมาณแถวๆสัก ห้าจุดสอง ว่าลงมาใกล้ๆนี้มันจะเด้งไหมนะครับ เพราะตอนนี้ถ้า cut ตอนนี้ก็อาจจะอาจจะเด้งได้เพราะยังลงมาไม่ถึง โซนรับตรงนี้ครับ กับการกุลนะ
อืม ครับ ว่า
time frame ชั่วโมงครับ
สาวน้อยเนื้อไม่หอมซะแล้ว
อ่า ตอนนี้สาวน้อยตื่นตระหนกตามภาวะเหมือนกันตอนนี้นะ
<laughs>
ไอซ์ไอก็ทำเป็นคลานคลานอยู่แถวแถวโอโซในขณะนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเด้งได้ในบางช่วงครับ
อืม ครับ
ถ้าเด้งขึ้นไปแนวต้านน่าจะเด้งขึ้นไป test สักประมาณสัก ห้าจุดหกห้า ประมาณเนี้ย
อืม น่าจะได้แถวนั้นนะ
ถ้า test ก็ test ไม่ผ่านเมื่อไหร่รอบ test ไม่ผ่านเลยลงมาเนี่ยถ้าไป ห้าจุดหกศูนย์ ห้าจุดห้า แล้วเริ่มไม่ผ่านอาจจะต้อง take profit หรือ cut กันตรงนั้นสักรอบหนึ่งก่อนแล้วค่อยว่ากันครับสำหรับการหุ้นครับ
อืมครับ
ครับ
อ่า
อ่ะต่อมาครับ
วี พี โอ ครับ
วี พี โอ นะครับ วี พี โอ น้ำมันปาล์มเรานะครับ วี พี โอ ถ้า วี พี โอ ทรงนี้ก็ หลุดแล้วครับ นะครับ
<laughs> ลวงยาว
หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุด stop loss ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับก็ หลุดเป็นการหลุด stop loss หลุดแนวรับคลื่นใหญ่ด้วยสำหรับการสำหรับ วี พี โอ นะครับแทบไม่ต้องไปส่อง time frame ชั่วโมงเลยครับแบบนี้ครับ ยังยังไม่ อาจจะคือคือทำท่ากลับตัวในโซนนี้แล้วไม่สำเร็จนะครับแล้วทิ้งหลักตอนนี้ก็ ถ้าเย็นนี้จบแบบนี้หรือจบราคาไม่สามารถกลับไปยืนปิดที่ตรงนี้ ไม่กลับไปยืนที่เหนือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ได้ วี พี โอ ก็ ก็เรียบร้อยมีสิทธิ์เข้าสู่ขาลงได้เลยครับนะครับสำหรับ วี พี โอ งั้นสำหรับตัวนี้ใครถืออยู่สารภาพได้แล้วนะครับตัวนี้
<laughs> มอบตัวซะให้ดี
มอบตัวเลยครับ ไม่ไหวแล้วไม่ไปแล้ววี
<laughs> อืม
พีโอครับนะครับ
ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
เค อี เอ็กซ์ ครับ เคอรี่ของเรา
เค อี เอ็กซ์ Curry นะครับ
อ่าขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
อ่า เค อี เอ็กซ์ หลังจากที่ลงมายาวนานมากพักมาแต่ปางไหนไม่รู้ เริ่มมี divergence โซนนี้หลังจากนั้นก็มีทรงลักษณะดิ้นรนนะครับชุดนี้มีการกลับตัวกลับตัวเสร็จนะครับ
อืม
ย่อลงมาไม่หลุด higher low แล้วกำลังจะกลับขึ้นไป test ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในภาวะที่ตลาดแดงซะแรงขนาดนี้
อ้าว
พี่ก็ยังยืนดื้อเขียวได้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจบวก volume ต่างหากด้วยนะครับ
อ้าว ขนส่ง ขนส่งเกิดอะไรขึ้นกับภาคขนส่งหรือเปล่า
อ่า เออน่าสนใจน่าสนใจทาง เค อี เอ็กซ์ ครับ
อ่า ใครคิดว่าภาคขนส่งมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่ามีอะไรดีเนี่ย
ก็ต้องบอกว่า
ลองคอมเมนต์กันบอกมาหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่านะครับลองดูนะตอนนี้ถ้าเข้าถ้าเข้านะ สถานการณ์แบบนี้ผมไม่ให้ไม่เอา stop loss แบบนี้นะเพราะว่า อย่าอย่าเสี่ยงลึกเลย stop loss
อืม
อ๋อที่จริงถ้า stop loss ตาม Dow Theory อยู่ตรงนี้นะเอา Dow Theory นะเพราะยังไม่
อ่า
break high ใหม่ก็ต้องอยู่ตรงโซนนี้ครับ
สิบเก้า
ประมาณสิบเก้าจุดเจ็ด
จุดเจ็ด
สิบเก้าจุดแปดประมาณในโซนนี้ครับ stop loss ของเขาครับ นะครับ ตอนปักไปแถวๆ สิบเก้าจุดเจ็ด แล้วกันนะ
อืมครับ
ถ้าเข้าตอนนี้ตอนนี้ไปเท่าไหร่ ยี่สิบสาม จุดเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสามจุดสี่
ยี่สิบสามจุดสี่ นะงั้นถ้าเกิดเขาสามารถที่จะ พลิกยืนเบรกเหนือได้ถ้าถ้าเกิดวันนี้ปิดตลาดแล้วมันยืนเหนือ ราคานะ ปิดตั้งแต่ ยี่สิบสี่จุดหก ขึ้นไปได้นะ
อืม
stop loss จะถูกเลื่อนไว้ตรงนี้แทนครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทแทนครับ สำหรับ เค เอส ครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจน่าสนใจครับ
อืม
volume ก็มาด้วยสวยครับตัวนี้ครับ แล้วก็
ดูดีมาก
อาร์เอสไอก็ยังไม่ overbought ด้วยนะครับตอนนี้ เช็ค time frame ชั่วโมงนิดหนึ่งดีกว่าครับ time frame ชั่วโมงเป็นการจังหวะย่อตัวลงมาในขาขึ้นย่อแล้วก็ไม่หลุด low ด้วยนะครับก็แล้วก็เริ่มมีเขียวในในขาย่อก็เป็น time frame ชั่วโมงเป็นทรงเหมือน buy on dip แล้วครับตอนนี้ครับ
อืม
อ่านะครับก็สวยสำหรับ เค เอ็กซ์ น่าสนใจ ถ้านั่งทับมือไม่ไหวก็พอพิจารณาได้สำหรับ เคเอ็กซ์
<chuckles>
ครับ
แค่พอพิจารณานะครับ
อ่านะครับ
อ่า
อ่ะเราต่อมาครับ
ตัวต่อมานะครับ เป็นคำถามจากคุณจังๆนะครับ อ่า
คุณจังจังหน้าครับ
ขอแนวโน้ม ที อาร์ ซี อืม
ที อาร์ ซี ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ จะลงมาอยู่แนวรับหรือเปล่าคะ อ่า
ที อาร์ ซี นะครับคุณจังจังนะครับ อ้าวละครับจะลงมาแนวรับมันลงมาแล้วครับตอนนี้
<chuckles>
ใกล้แนวรับมาจริงนี้คือ
ใกล้ใกล้มาก
ถ้าทรงของคลื่นใหญ่เขาจริงๆเราดูภาพคลื่นใหญ่นะครับ จริงๆทรงคลื่นใหญ่เขาอะ ลักษณะ ดูจะเป็นขาขึ้นคือยกโลขึ้นมาแต่ว่าภาพคลื่นใหญ่เนี่ยไฮต่ำลง
เป็นไฮต่ำลง
โล โลยังไม่ต่ำลงนะครับก็เพราะฉะนั้น เขาอยู่ในทรงที่รอรอสัญญาณเบรกว่าจะไปฝั่งไหน ถ้ามีกลับตัว
อืม
breakout คลื่นนี้ไปได้เขียวๆไปได้ก็มีสิทธิ์จะเป็นขาขึ้นได้ ขณะเดียวกันถ้าเขามีแท่งแดงทิ้งลงลึกแบบนี้ก็มีสิทธิ์กลับมาเป็น ขาลงได้เลยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นชุดนี้ stop loss แนวรับจริงๆในขณะของตัวนี้นะ
อืม
จุดควรจะเป็นเนี่ยผมว่าหลุดตรงนี้ไม่สวยก็คือโซนประมาณ
อ่า
ศูนย์จุดสามหนึ่ง
ศูนย์จุดสามหนึ่ง
หลุดไม่สวยตัวนี้นะครับไม่ต้องรอมาถึงนี้เลยไม่ต้องรอไซส์ตรงนี้นะ
ไม่ต้องรอปิดแก็ป <chuckles>
เออไม่ต้องเลยนะครับเพราะว่า คือลักษณะทรงเรานึกภาพไหมว่าถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้มันมันเหมือนกับฐานล่างของไอ้กรอบสามเหลี่ยมเนี่ยถูกทลายลงมาได้ นั้นแต่พอมาดูคลื่นของวันนี้ของเขาเนี่ย ทิ้งไส้ล่างไว้ยาวมีการดึงกลับเปิดแล้วดึงกลับไปได้ คือแม้ถูกเทขายได้ดึงกลับในตอนปลายได้ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะเพียงแต่ volume ก็ไม่มาเท่าไหร่แต่ volume ไม่มาแต่ก็ยันอยู่นะพอใช้ได้ครับ ที อาร์ ซี เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้ารับก็
อืม
stop loss ก็นี่แหละครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับนะครับ ถ้ารับอยู่นี่ครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ก็ประมาณช่องสองช่องถ้ารับ ศูนย์จุดสามสอง ก็ช่องเดียว
มันก็ใกล้แล้ว <chuckles>
พอไหว พอได้ก็ได้ครับ ก็เสี่ยงไม่สูงมากก็ได้
อืม ครับ
ถ้าเกิดกลับไปได้พลิกกลับไปได้แนวต้านแรกที่เขาจะไปถามหานะครับก็คือ ต้านแรกก่อนโซนเนี้ยประมาณสักศูนย์จุดสามเจ็ดนะครับ
อ่าศูนย์จุดสามเจ็ด
จริงมันมี ศูนย์จุดสามหก ที่ต้านแข็งแรงก่อนนะ เนี่ยเห็นไหมก็มีปะทะอยู่บ่อยไหมขยายให้ดูนะครับ
ครับ
ศูนย์จุด สามหก มีชนไว้หลายครั้งและไม่ผ่านนะครับ ศูนย์จุดสามหก ส่วนนี้เพราะฉะนั้น แนวต้านแรกคือ ศูนย์จุดสามหก ครับสำหรับของ TRC ถ้าทะลุไปได้ก็ต้านนี้เลยครับมาเจอ ศูนย์จุดสามเก้า ครับ กับ TRC ครับ
อืม
อ่ะก็ไม่รู้ว่าคลิปเราจะอัปโหลดกันทันไหมนะตลาดก็ใกล้ปิดนะครับ
<laughs> ก็หวังว่าจะทันนะครับ <chuckles>
อ่านะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะตอนนี้
อืม
เหลืออีกประมาณสักสิบเก้านาทีก
อืมครับ
็ ลงมาถามหาลบสามสิบอยู่นะครับตอนนี้ ยี่สิบแปด
<laughs>
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจุดเข้าไปละนะครับ
ครับ
ขอดู ทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับตรงที่ของฟิวเจอร์ดาวโจนส์เป็นยังไงตอนนี้นะดูฟิวเจอร์ ครับ ก็ฟิวเจอร์สวยครับฟิวเจอร์ดาวโจนส์สวยนะครับ ลบห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยเก้าสิบจุดสำหรับฟิวเจอร์ตอนนี้ครับ ลบไว้ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลบแรงกว่าที่เราลบอยู่ตอนนี้ของเราลบอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด แต่ฟิวเจอร์ออกมาลบประมาณ หนึ่งจุดเก้า เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ ครับฟิวเจอร์นะครับก็ ตลาดยังคงเป็นตลาด ขาลงไม่ใช่ sideway down ด้วยนะขาลงแน่ๆแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
สำหรับใครที่ take profit หรือ cut loss ออกมาได้ก็ถือเงินสดรอสัญญาณชัดๆก่อนนะครับในการเล่นในครั้งนี้นะครับ
อืม
นั่งทับมืออดทนกันนิดเนี่ยคือจังหวะของการลงทุนเนี่ย กำไรนะครับสำคัญน้อยกว่าการรักษาเงินต้นนะครับ
ครับ
อ่านะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็นะครับเบาๆกันประมาณนี้เบาๆในสถานการณ์หนักๆโอเคไหม
<chuckles> ไม่รู้ผมหยิบยาดมแล้วเนี่ย <chuckles>
<laughs> volume ขายก็ไม่น้อยนะแปดหมื่นกว่าล้านก็แล้วทะลุกว่าทุกวันมาเลยนะตอนนี้นะครับสำหรับ volume ตลาดหุ้นตอนนี้ครับเราไม่รู้จะจบที่น่าจะทะลุไปถึง เก้าหมื่น ล้านได้เลย
อา ผมว่าเราน่าจะหายาดมมาเป็นสปอนเซอร์ช่องเรานะอาจารย์
นะครับ
<laughs>
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมมานะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
อืม
นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน